เคยสงสัยไหมว่าของเล่นราคาถูกแบบเนี้ยทำไมมันถึงตั้งแบบนี้ได้ ผมก็มีความสงสัยเหมือนกัน เลยจัดการซื้อมันมา แล้วมันสนุกมากเลยทุกคน ดูสิครับ ราคาไม่กี่บาทเอง แต่มันตั้งแบบนี้ได้ไต่อยู่บนเชือกได้ ตัวมันเองรักษา balance ไม่ให้ตัวมันล้มเองได้ มันสุดยอดมากเลยของเล่นชิ้นนี้ แม้เราจะแกว่งเชือกยังไง มันก็ไม่ตกครับทุกคน ตอนนี้กลายเป็นของเล่นอันโปรดของ Sunshiro ไปแล้ว ถ่ายคลิปมีคำตอบว่าทำไมมันถึงตั้งได้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรีวิวของเล่นชิ้นนี้กัน อย่างแรกที่ซันทำก็คือต้องติดสติกเกอร์ก่อนเพื่อความสวยงามครับนี่เราติดตาให้มันนะ เราต้องแกะหุ่นนิดหน่อย ติดสติกเกอร์ด้านในมันไม่ยากครับ ตัวยึดเป็นสลักพลาสติก เด็กก็หมุนออกได้ครับ เพื่อนๆเห็นแท่นตัวสีแดงที่ถืออยู่นั้นไหมครับ ตัวนั้นแหละครับจะเป็นตัวรักษา balance ซึ่ง Sunshiro กำลังติดสติกเกอร์ให้มันครับ ตัวนี้มันจะทำให้ตัวตุ๊กตาหุ่นตัวนี้มันไม่ล้มนั่นเอง เมื่อเราติดสติกเกอร์เสร็จแล้วเราก็ประกอบมันคืน จากนั้นก็เอาถ่านมาใส่ครับ และแล้วก็ถึงเวลาทดสอบ
มันดูเลย
เพิ่มสปริงให้มาหน่อยดูอีดูอีดูอี
แม้เราจะทำให้เชือกมันแกว่งแต่มันก็รักษา balance ได้นะครับ
โอ้ยอย่า
เชือกนี้เขาแถมมาให้นะครับ เราสามารถเอามาวางพื้นเล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นรางรถไฟอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันจะขึงหรือทำเป็นวงกลมให้มันหมุนไปเรื่อยๆตามเส้นเชือกหรือทำได้เลยนะครับ เราไม่มีเสายึด เราก็เลยต้องใช้เท้าครับในการยึดเชือกไว้
เลยพวก นายทำได้
ตอนปล่อยหุ่นนั้นถ้าเราตั้งมันตรงมันก็จะไม่โยกเยกครับ แต่ถ้าเราเอียงมันจะโยกเยกแรงมาก
เฮ้ยแต่มันทรงตัวดีนะครั้งเนี้ยป้าลองดูดิ แหว่แหว่พันเช้า อลิกาเตอร์ วี ลากตูดตัวเอง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โห
ว้าว
แล้วมันบินมาแล้ว
ดืดดืดอุ้ย
คราวนี้ลองให้ Sunshiro ตั้งเองดูนะครับ
โอ้ดูดูไอ้หล่น
วี
เออ
มันเหมือนโจ๊กเกอร์เนาะ
อืม
ของเล่นชิ้นนี้ทำค่อนข้างดีนะครับ และราคามันก็ถูกมาก ผมว่ามันถูกเกินไปด้วยซ้ำนะครับ
ว้าย ว้าย
อีกแล้ว
หล่นเลย โอ้ยจะโดนนิ้วโป้งแล้วจะโดนนิ้วโป้งแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหมีมีดิ้นดิ้นดิ้น
ว้า
โดนเท้าแล้วแหร่
วบิน
หุ่นยนต์ตัวนี้หลังจากที่เราเปิดเครื่องแล้วเราต้องรอให้ความเร็วมอเตอร์มันถึงจุดก่อนนะครับ เราถึงจะเอามันมาเล่นได้ เสียงมันก็จะประมาณในคลิปนะครับ ไม่ได้ดังมากเกินไป
โอ้ยจะถึงนิ้วโป้งปลาแล้วมันจะตัดนิ้วโป้งปลาไหม อ้าตกอยู่อ้า ลงไปนอนแองแมงนู่นเลย
ว้าวจัง
โอ้ยไถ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 ดิ้นไปนู่นแล้วดิ้นไปนู่นแล้ว
คราวนี้มาตอบคำถามว่าทำไมมันถึงตั้ง balance ของมันเองได้ เรามาดูกันนะครับ ไอตัวแท่นสีแดงที่ผมชี้ให้ดูตอนเริ่มคลิปเมื่อกี้ ไอแท่นตัวนั้นนะครับ มันจะเป็นตัวรักษา balance มันเกิดจากการที่มันหมุนเร็วๆนั่นเองครับ แท่นสีแดงตัวเนี้ยมันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วมันหมุนเร็วมาก จนมันรักษา balance หากใครเคยเล่น spinner นะครับ ตัว spinner เนี่ยครับ เวลามันหมุนเร็วๆเนี่ย เราลองบิดซ้ายขวาดู จะรู้สึกว่ามันฝืน ไอตอนที่มันฝืนนะครับ คือมันพยายามรักษา balance ให้มันอยู่ที่เดิมนั่นเอง แต่มือเราไปดึงมันทำให้มันเปลี่ยนรูปเปลี่ยนแกนในการหมุนนั่นเองครับ ตัวมันเองนั่นน่ะพยายามจะรักษาแกนหมุนของมันให้อยู่ที่เดิมครับ ของเล่นชิ้นนี้เต็มสิบผมให้สิบเลยครับ ราคามันไม่แพงอีกต่างหาก สั่งได้เลย เป็นไงบ้างล่ะครับ ชอบคลิปนี้ของ Sunshiro ไหมครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง Sunshiro Channel ไว้ด้วยครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ